ไปดีพี่น้องผู้สุขคนหมองสุบอนจ้องจ๋ามาค่ะกินข้าวหรือว่าจ้องจ๋าไม่ยังแน่ค่ะ มีแกงเปิดค่ะ หรือว่าแกงหน่อไม้ค่ะ ทอดปลาช่อนค่ะ แกงมันนกค่ะแมงมันแองกี้เบิร์ดค่ะ ซุปหน่อไม้แม่ใหญ่มากินด้วยค่ะสวัสดีค่ะ พ่อครับสวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีครับ ครับ โอ้ยรับหูรับตากินข้าวพี่น้องเอ้ยแต่ที่ต้นสาด พ่อใหญ่เราบ่มีแห้งค่ะ มาพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่าย น้องป้องป่ายกินข้าวด้วยกันค่ะ มีแกงหยังแน่นะพี่น้องให้เบิ่งใหม่แล้วค่ะ แกงเปิดหรือว่าแกงหน่อไม้ค่ะ ทอด ปลาช่อนค่ะ แกงมันใส่ มันแองกี้เบิร์ดใส่ ปลาค่ะ แล้วก็มีซุปหน่อไม้แม่ใหญ่เปื่อยๆค่ะ ก็จะกินเองค่ะทีนี้ ก็หิวไม่ไหวแล้วค่ะมัวแต่สาธิต แม่อยู่ก็จักไปใส่บ่มาไก่มารอ ไปค้นเขาซอยแม่ใหญ่น่ะบ่เนาะแม่ใหญ่ดีนะคือ แซ่บบ่พอ
บ่มาไก่มารอไปค้นเขาซอยไม่เงี้ยบ่
อร่อยไหม อร่อย
มีกลางไหม
สละอ้อเลย
ไม่มีกินเลยกินเลย จะก็กินทั้งขางหางมาถึงเปีย
สละอ้อ สละอ้อเลย
กินเนาะ อร่อย
อืม อืม
อร่อยทั้งนี้ตัว จับดูไหม หยิบบ่เด้อ เอาแกงด้วยทั้งนั้นเด้อ เอาเนาะซะที่กินก็แซ่บบ่ท่านได้กิน
ว่าจริง ที่ซุปใหม่ดีกว่า
โอเค ดีกูมาดีปากดู สู่ก็เฮ็ดไว้ทุกอย่าง มันขาดอูมามิ เนาะ แต่ของเขาก็ เก่งมาก
ผงชูรสห่อหน่อย
มันก็ห้อยพวกเก่า แกงกี่เบิดโอเค
อันนี้ขอใส่ห่อละ20 บาทเลยนี่ อูมามิอยู่
แกงมันแซ่บอยู่ เพราะว่ามีความหวานของมัน มันของเฮาของ ความหวานของมันค่ะ
ก็ได้ยินแต่เขาว่าแกงมันแกงมันข่อยกินบ่เป็นจังซี่
แซ่บพี่น้อง
อืม
มันแกงเฮาติ
อืม ลองชิมดู
แซ่บ แต่มันเราข่อย ผู้กินก็บ่เป็นก็ว่า
เออ
ต้องไหนนะ เอาไปแซ่บ เพราะเขามากินเป็นวันบ่สาม เขาอยู่ผีเลยยาย สามถุงหมดรับผิดชอบไป
อืม
รับผิดชอบไปจะถุงสองถุง
มัน คล้ายๆน้ำยาขนมเส้นเนาะ น้ำยาป้าไหม
มันก็จะมันเนาะ
เออ รสชาติมันกินมัน
แบบเดียวกันมันเป็นกินมันไง
อืม
กินมันค่ะไม่ใช่กินเรา เป็นกลิ่นของมันเป็นมันป่า มันนี่แกงต้มดังนั่นเลยยายแกงได้ มันบ่เปื่อยง่ายเลย ต้มให้มันสุกจังปรุง มันก็เป็นจืดๆได้ไหมมันก็จืดๆอยู่ เราจะแกงแค่ ใบนั่นก็ยอดกัน เนี่ยตำลึง มันเข้ากัน
ใบอย่างจุด
ยอดตำลึง
เด้อ นะ
ยอดตำลึง
โอ้ย
เอา
เอา กึบน้ำกึบน้ำ
บ่ได้ มันคือเฮา มันเฮากินไอ้กินน้ำมันก็แล้วเด้
มันเด็กบ่อยากมากินน้ำ
กินโลดบ่เป็นหยัง
กินโลดตา
มันเป็นหยัง
อยู่นำกันมา
ถามเนี่ยมันเป็นหยัง
โอ้มันกินก็
ว่า
กินน้ำเด็ดนะเป็น
มันเป็นตกง่ายถอดเกี้ยน
อยู่นำกัน
งานเกียรติ เขาอยู่ตั้งแต่เป็นครึ่งซากจ้ะ มันสิมาน่าเกลียดอยู่ ยายใส่ยอดนั่นก็แซ่บเด้อ ยอดหยังนั่นนี่ ผักแป้นเนาะ
โอ้เออแม่น
เพราะว่ามันแซ่บใส่ผักแป้น
หา
แล้วก็บ่ให้มันปลูกมาเนาะ
กี้พอแม่ใหญ่มาเพิ่นปลูก ในสวนนั่นบ่อึดเด้ยายผักแป้นน่ะบัดนี้ก็น้ำท่วมเขามาจกออกเบิดถิ่มเบิด
งัดออกเหรอ เขาบ่ได้ต้องไปปลูกเนาะ
เออแต่ว่าคาแต่ว่าผักแป้นแต่ว่าบักพริกออกเบิด
มันเป็นทางน้ำคือว่า เขาบ่สนใจเนาะ คนหุ่มเพิ่นเนาะ พากันมาเอา น่าคือหุ่นแท้ว่ะเอาน่ะ เอา ไอเดียตัวนี้วะ หน้าเดีย
ลูกสาวเพิ่นนะ
ก็ไม่อยู่ใช่สองคนเนี่ย คนหนึ่งสองคนเหมือนว่า กินมาสองคนพี่ก็น้องนะเหมือนกันคือว่าซื้อให้น้องกินน้ำแม่ งานวัดนะ น้องปลาแซ่บๆพอกินเนี่ยแกงมัน อร่อย มีขนมจีนใส่เนาะ โอเค
แต่ของเพิ่นอยู่
เฮ้ยโอเค ไปแกงหน่อไม้บ่โอเค มันขาดความอบอุ่น แต่นั่นโอเคมันหวานเพราะหยังมันแซ่บเพราะหยังมันแซ่บเพราะว่ามีปลาแล้วก็มีมันหวานเนาะ แกงเขาบ่ถึงผงชูรสก็ปลาแดกบ่แซ่บเด้อ ผงปลาแดกกับบ่พอผงชูรสก็โอเคเนาะบ่แซ่บ แซ่บบ่พอกินได้ กินได้อยู่แล้วบ่ได้หา จะหาอยู่บ่พอบ่เลย มันแซ่บมันค่อยใหญ่ เขาบ่เฮ็ดนวดบ่เข้มแห้งนะ แค่ได้กับเอาในห้องที่เขา มันก็ซุปนะแซ่บ มันจานมาซุปข่อยหมดพะนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซุปหน่อไม้มาสามถุงมาซุปดีใจว่าซุปหน่อไม้แต่ของเบิด
ตั้งไว้ทางหน้าของมันบ่ก็เลี้ยวไปมันเบิดหน้าเกลี้ยงเลย
พี่น้อง มันจะเปิดเฮ็ดซุปหน่อไม้มาขายเฮ็ดมาสี่ถุง ดีใจว่ามันหมด ก็นึกว่า400ถุง สี่ถุงแต่ของด่านมันก็ไปได้สองถุงแหละ แล้วโหลดมากินของเราเล่า
ผัวเพิ่นนะ
มันเป็นแล้ว เอาแกงผักซุปเห็ดไปเห็ดปวก เอาไปผัวผู้เมียเป็นคนตอบ เนี่ยมึงท้องเพื่อน กินข้าวหน่อยเดียวแต่แบบคนผู้ขอไปให้ ทำไมอ่ะก็กินก่อนฉันเนาะ ถามมึงอยู่ ทีนี้ตอบอร่อยยังอร่อยมากเลยว่ะ เป็นคนตอบแทนเนี่ยว่ะ ไปกินของเหลือเขาดอกย่ายเลย แล้วกินเหล้าเขากินข้าวนะ ข่อยเอายำนักแร้ไปให้อีก ของมึงบอก ทีนี้บอกต้องให้แม่เดี๋ยวเขาไปหาเพิ่นว่า ไปเฒ่าเดี๋ยวเขา จะหัวเลยเหรอ เดี๋ยวคนสวยเอิ้นเฮานี่อย่าถือเอิ้นเถาะเป็นหยังฝนมันสิตกฟ้าสิผ่าแล้วหั่นล่ะ เอาความจริงมาหั่นว่า เขาบอกคนสวยกันไม่ได้อีกแล้วได้ดอกว่ะ เอาความจริงมาบอกเขาเหรอน่าหัวเนาะ น่ามักหยอกเนาะ มันจะฝากซุปหน่อไม้แซ่บเนาะ คือของกินมาเต็มเปี้ยซุปหน่อไม้แซ่บก่อนหมู่ เอาข้าวไม่พอ ปลาโอเคเนาะปลาเนาะแซ่บ ฮะ เบิด เด้อ ยายจะมาใกล้ๆจะเปียงโอ้ยเนาะ อันนี้
ก็นี่
ข้าวเนี่ย เอามาตั้งข้างนี้เด้อพี่น้องเด้อ กวนได้ก่อน กวนได้ซื่อเนี่ย มันหนวกนัดมันตัวเรียนก็สิกวนได้ซื่อ
ตื่นเช้าก็ไม่ลุกเลือกอะไร
ค่ะ เขาบ่ได้ให้ลุกก็ให้นอน อย่าหามแล่นนะ มาให้หามแล่น เขาเคยว่าแล้วว่าลุกเลย ได้ ก็คือแบบว่าจะตื่นตอนไหนก็ตื่นตอนนั้นเนาะ อย่างนั้นก็ขอให้บอก แล้วข้อยสิจัดให้ ยายสิมาเอาซิมเบิ่ง ก็สิว่ามันแซ่บ ซิม ว้าย ซิมก็ซิมตีเลยเนี่ย ว่าโหดพี่น้อง นี่โหดเด้พี่น้อง มันก็ 10 บาทเนาะ มันบ่เก็บนะ ความหมายอะ แต่มาค้างคืนก็สิเน่าแล้วก็ว่า มันบ่เก็บ แกงเห็ดอันแซ่บพอ
ลองสักคน
ลองก่อน
ได้เห็ด
แกงมัน ว่าผิด แซ่บ
กำลังถือว่า
เอาฟังหน่อยนะ อันพนักงานสดอะ เอาสดนี้ เอาเยอะ เอายอดไปได้ปาก ยายไหม ยายอัน เขาตำลึง เขาตำนิน ตำลึงเหรอ เอาเพื่อ เอาพอ สวัสดีครับเร็ว คลิปนี้ขอจบไปเพียงวันนี้จ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เอายาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ แจ๊บแจ๊บ เฮาเนาะ มันคลิปมันยาวจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ